เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที
วงคุณเนี่ยทำไมเดี๋ยวนะบ้านมาอยู่ติดกันอย่างนี้เลยเหรอคืออะไรวะ
คือ
ตั้งใจเหรอพี่
เออใครมาอยู่ก่อน
คือไม่ มือกลองอยู่ก่อนไม่ก่อนหน้านี้ซื้อ
พี่สมเมย์
สมเน
ใช่
สมเนมาอยู่ก่อน
นันเขาอยู่แถวทุ่งครุพระรามสอง
มีบ้านอยู่แล้วด้วย
ผมอยู่แถวแถวทุ่งครุเหมือนกันแต่ทีนี้เสร็จแล้วก็มันเหมือนคนละทิศกันเลยอะเวลารถตู้มารับทีนึงเนี่ยโอ้โหแบบต้องใช้เวลา
ค่ะ พี่เราต้องต้องนัดเที่ยงคืนนะพี่ กว่าจะวน
วิ่งรอบกว่าจะเก็บครบทุกบ้าน
อยู่ ใช่แล้วทีนี้เสร็จแล้วก็พอเวลาเวลารถตู้มารับมาส่งมาส่งแกใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เอ๊ะผมก็เห็นแบบเอ๊ะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วบรรยากาศมันก็ดีมีหลังนี้ว่างอยู่
ไอ้นี่เป่าหูสิเพราะ
ใช่มาเลย
ใช่ใส่ไฟเลย
เพราะไอ้นี่จะได้ไม่ต้องย้าย
โอ้
โอ้โห
บ้าน
เชียร์
ผมเข้าฝันด้วยผมบอกเลย
เหนือก็เป่าหูคือเข้าฝันด้วย
คือโอ้โหแบบ
ใช่ฮะ
ก็เลยแบบก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็อยู่ผมก็ซื้อเลยอยู่
ก็เลยแล้วไง
เขาก็บิวบิวบิวกันนะบอกว่านี่
ก็เลย
ค่ะ
ซื้อแล้วนี่ซื้อแล้วแล้วถ้าผมไม่ซื้อล่ะผมก็จะกลายเป็นอาจจะต้องหามือเบสใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อก็ก็เลยสะดวก
ไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อแต่ขอโทษเที่ยงคืนมานั่งดูอะไรเงี้ยมา
แอบแอบมาดูแอบมาดู
มาแอบมาดูไม่บอกวง
ไอ้นี่เดี๋ยวช่วงนี้ที่เรียกกลับมารวมกันใหม่ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้คือช่วงที่ว่าหลังต่างคนต่างแยกกันไปฮะ
ใช
ใช่ใช่ครับ
่
เดี๋ยวใครไปทำอะไรคุณไปทำอะไรหรือคุณมายุคหลังเลย
ผมมายุคหลังครับ
ค่ะ
เอามายุคหลังนี้
ครับ
ใช่
ใช่
คุณไปทำอะไร
นี่สิ
ก็ผมก็ตอนที่ตกลงว่าจะหยุดพักช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะ
ช่วงแปดปี
กี่ปี
อ่า
ก็
นะพี่หยุดไปกี่ปีนะคะ
ปีสี่เก้าครับ
ไม่ตอนหยุดผมได้ยินข่าวว่าไม่ใช่จะหยุดพักมันจะเลิกเลยมัน
อุ้ย แตกเลย
คือ
ขายของเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
คือตั้งใจว่าคงคงไม่
ก็ตอนนั้นหยุดไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมารวมวงกันอีกหรือเปล่า
คง จะกลับ คิดว่าคงคงอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วมั้งอะไรเงี้ย
นี่นี่นี่เล่าเรื่องกีตาร์ข้างหลังครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะทั้งแผง
ทำไมอ่ะ ทำไมคะตรงนี้ทำไมคะ
ก็จะ
ของคุณเนี่ยที่ว่าเก็บหอมรอมริบมา
นี่เหรอคะ
ก็จะขายแสนเดียวเองฮะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่อันหนึ่งนะให้หมดเลย
อยู่ก็จะมี
ขายแบบ
ตัว
อันนี้
เจ้า
นี้
ก็ขายเหมือนตัดทิ้งเลยนะ
ตัวนี้ตัวนี้
เจ้าของเลิกเล่นแล้ว
ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยเหรอพี่
แล้วก็กีตาร์โปร่งแล้วก็ตัวแดงอะไรเงี้ย
คือไม่เอาเลยเหรอพี่
คือไม่ไม่ตั้งคือคงคงไม่อยากเล่นแล้วดนตรีไม่อยาก
ล้างสต็อก
ไม่อยากแต่งเพลงแล้วอะไรเงี้ยครับ
ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเชียร์นี่รุ่นที่โตมากับลาบานูนเลยนะ
ใช่คือ
อ่า
ลาบานูนนางเชียร์อยู่มอต้นอย่างเงี้ย
ตอนนั้น มันอาจจะมีไม่รู้ความรู้สึกตอนนั้นคือเฮ้ยเรา ไม่อยากทำเพลงแล้วไม่อยากอยู่ในวงการแล้วอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ย
ขนลุกเลยทำไมถึงไม่อยากทำขนาดนั้นเลยพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้น feel มันอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเอา
ถึงจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ก็เอาอุปกรณ์เนี่ยไปกะเอาไปขายแสนหนึ่งผมก็ขายแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีคนจะซื้อด้วยแสนหนึ่ง
แล้วทำไมยังอยู่ล่ะ
แล้วที่ที่บังเอิญเจ้าของคนที่จะซื้อมันเขาออกไปข้างนอก
ค่ะ โอ
แกก็เลยบอกจะเอาบอกอย่าเพิ่งกลับเนี่ยกำลังจะขับรถกลับแล้วผมบอกไม่ทันเครื่องผมต้องรีบกลับแล้วไม่งั้นถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ขนกลับมา
้ ค่ะ ค่ะ
โอ้ไม่งั้นได้ซื้อใหม่อ้วกเลยเนี่ย
ขนกลับมาใหม่ ใช่อ้วกเลย
แล้วแล้วพอพอคือไม่ได้ขายเสร็จปุ๊บมันเลยกลับมาคิดใหม่ไหมพี่
ผมดูทุกครั้งน้ำตาผมจะไหลคิดอะไรอยู่ตอนนั้นวะ
อ่า
ผมนั่งคิดตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่วะ
ได้เตือนตัวเองได้เตือนตัวเอง
ได้เตือนตัวเองแล้วก็เห็นยิ่งตัวนี้คือตัวแรกตัวที่แบบผมใช่ฮะเป็นตัวที่ผมไม่มีตังค์คือเราเก็บเก็บตังค์มาเพื่อซื้อตัวนี้เป็นตัวแรกอะไรเงี้ยแล้วอยู่วันหนึ่งเรา
เนาะ เนี่ยเหรอคะ
เราจะขายเรานะคิดตอนนั้นคิดอะไรอยู่
อืม
ก็ก็ก็งั้น
แล้วไปทำอะไรแปดปี
ช่วงที่ปีสี่เก้าหลังจากหยุดก็คือผมไป
มันเหมือนมันเบื่อมันตันมันทุกอย่าง
ทำงาน มัน
เลิก
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะอธิบายยังไงตอนนั้น
อ่าแล้วเพื่อนไม่ห้ามไว้อ่ะอ่า
อ๋อนั่นสิ
ไอ้แบบ
เราอยู่ห้ามไหม
โอ้ช่วงนั้นก็
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้ไม่ไหวคือยังไงอะพี่อนายคะ
ไม่ครับ ไม่ก็คงแบบว่าถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบเราเล่นตั้งแต่ดนตรีตั้งแต่มัธยมใช่ไหม
อิ่มอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฮะเล่นเล่น
ตั้งแต่มหกใช่ไหมแบบ
แล้วก็ เพื่อนๆเขาไปนู่นไปนี่กันเราไม่ได้ไปไม่ได้ไปเลยแล้วก็มีจุดจุดหนึ่งก็อยากอยากไปลองทำอย่างอื่นที่ที่
อยากอยากทำในสิ่งที่เราเรียนมาลอง
ที่เรียนมาอะไรเงี้ยอย่างผม
คุณเรียนอะไรมา
ดูอะไร
เรียนไอทีก็เลยไปทำด้านไอทีดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
แปดปีนี้ไปทำด้านไอทีเป็นประเภทอะไรไปทำไงเป็นพนัก
ใช่ ก็ทำเป็นอ่าพนักงานที่ ดี แท็ก ครับทำดู
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ย
คือเป็นพนักงานบริษัทเลย
ใจเสียอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
คุณอ่ะ
พี่หรอ
ผมไปทำงานอยู่ที่อบจสตูลเป็นเลขานุการนายกอบจสตูล
ไอ้นี่ไปการเมืองท้องถิ่นเลย
ไปการเมืองท้องถิ่นเลยใช่แล้วก็ไปเป็นอาจารย์สอนมหาลัยหาดใหญ่ด้วย
ไปคนละเรื่องเลยหมดเลย
สอนวิชา
ค่ะ
วิชารัฐศาสตร์นะ
โอ้คุณจบรัฐศาสตร์มา
ใช่ครับ
อ๋อไม่ธรรมดา
ผมจบจบปริญญาโทที่นิด้าเสร็จแล้วก็ไป
โอ้จบ
โอ
อยู่
จบปริญญาโทด้วยนะ
้
ที่ครับ
เออแล้วไงแล้วมันมารวมกันได้ไงวะ
ก็เลยแบบ
จุดไหนพี่ที่ทำให้คิดถึงลาบานูนขึ้นมาคะ
พอ พอหลังจากช่วงที่ผมขับไปมหาลัยเสร็จแล้วก็ฟังวิทยุ
เออ
แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขาขอเพลงบังอาจรักเธอ
อ๋อ
ของเรา
อ่า
ใช่แล้วก็เขาก็ถามว่าเขาถามว่าแล้วลาบานูนหายไปไหนตอนนี้
เพลงดัง ค่ะ
เออ
ผมก็เลยรู้สึกเฮ้ย เฮ้ยเขายังคิดถึงเราอยู่
เรามาดูฟังวิทยุอยู่พอดี เด็กถามว่าเรามาดูหายไปไหนครับพี่
ไม่ได้ ไม่ได้
มันโดนมันโดน
เออ
มันก็เลยแบบเฮ้ยแล้วก็ เฮ้ยเขายังคิดถึงเราว่ะผมก็เลยแบบ
เออ
ตอนนั้นมี เอ็ม เอส เอ็มไหมฮะไอ้ไลน์ไม่มีหรอกเป็น
เอ็มเอสเอ็นไลน์เลยยังไม่มี
ตึดึง
โอ้ยนี่เด็กไอที
เรากลับเรากลับมารวมวงอีกครั้งหนึ่งนั้นว่าไงบ้างอะไรเงี้ยอ่า
ไหม
อ่า
ช่วงนั้นนันเป็นไงโทรศัพท์กำลังงงอยู่
แกก็เลยแกแก
ช่วงนั้นเป็นพนักงาน
แก
ช่วงนั้นประกอบคอมทำคอมเกี่ยวกับไอ้นี่อยู่ฮะ
เริ่มรู้สึกคิดถึงเหมือนกัน
ก็แหมก็ผูกพันนะมีช่วงหนึ่งที่มันเบื่อแต่ว่าช่วงนั้นก็แบบ
แกก็เลยตอบกลับแล้วแต่เฮียเลยอ่าเฮียว่าไงก็ว่าตามนั้นเลยงั้นเอาเลยนั้นอยู่แบบ
อ๋อ
สักพักพรุ่งนี้แกบอกเฮ้ย เฮียเนี่ยแกลาออกแล้วเนี่ย คือบอกเฮ้ยนั่นพูดเล่นว่ะ
เฮ้ย แล้วออกเลย
มึง มึงอย่าจริงจังดินะกูยังไม่อะไร
กูยัง
เอาเอาอบจกูยังอยู่
ไอ้นี่มันลาออกแล้ว
จริงๆเหรอพี่นันลาออกเลยเหรอคะ
ไอ้นี่มันลาออกเลยอะ
ไม่เพราะว่ามันต้อง
ไปยืด
คือถ้าแบบจะทำงานประจำแล้วมาซ้อมดนตรีมันก็
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ว
มัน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 คาบเกี่ยวกันอยู่ก็ต้องเลือกสัก
ไอ้แบบเออ
อ๋อ
อย่างอะไรเงี้ยฮะ
ตอนเรื่องสักอย่าง
อ่าโอเคก็เลย
นั่นแหละที่มาที่ไปก็
ก็เลยมารวมกัน
ก็เลยกลับมา
ก็เรียกแล้วก็ไปคุยกับพี่พร
อ่า
พี่พรในตอนนั้นคือ
พี่พรคือ
พี่มาคือมือกลอง
มือกลองคนเก่า
มือกลองคนเก่า
มือเก่า
อ่ามือกลองคนเก่า
สมพรมือ
ใช่
สมพรอ่า
กลอง
อ่า
อ่าแล้ว
แล้วก็แล้วก็สมพรเนี่ยช่วงที่แบบกลับมาเนี่ยเขา กะลาเนี่ยฟอร์มวงใหม่ แกก็เลยไปตีกลองให้วงกะลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อมีวงกะลา
อ๋อค่ะ
แล้วการกลับมาของลาบานูนครั้งนี้
อ่า
ไม่รู้จะ
ไม่รู้จะ
ไม่รู้ไปได้เปล่า
จะไป
ไปแล้วจะไปได้
แต่วงเขา
จะ
หรือเปล่าเอา
ไปได้
อ่าเขาไปได้อยู่
ไปได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาก็เลยไม่
เออ
เราเราก็เลยบอกเอางั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หาเนี่ยที่มาที่ไปได้
ไม่เป็นไรค่ะ เอาแล้วไปเจอพี่สมเมย์ได้ไงคะ
เออไปเจอมาได้
ตอนนั้นเราเคยร่วมงานที่
คือ เลยเคยร่วมงานกันแล้วก็ที่นี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
ในค่ายมิวสิกบาร์ค่าย ค่ายเก่า
เขาสามารถตีให้ลาบานูนได้
อ่า
ก็เลยชวนแบบเม
อ๋อ
พี่อยากให้เมย์มาตีวงให้พี่เมย์ว่าไงบ้างอะครับ
ผมก็ตอบรับเลยอีกวันหนึ่งแกก็บอกพี่เราเล่นนะ
ไม่เขายังไม่อีอีโหน่อีเหน่เลยนะตอนนั้นน่ะ
เออใช่
อ๋อไม่ฮะ
ทำไมแกไว้ใจเขาวะ
ไม่ลังเลเลยเหรอคะ
โหตอนนั้นพี่
ผมก็แย่
นะอานะนะ
ไม่ได้
นะนะนะยุคตอนนั้นนะนะยุคตอนนั้น
ตอนนั้นผมก็แย่ นี่นี่รวมแบบว่าไม่ไหวแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มแต่ละคนความอั้นอั้นของแต่ละคน
ไม่ไม่
ณตอนนั้นพี่แบบผมก็เล่นดนตรีกลางคืน
อ่า
เล่นอยู่แล้ว
เล่นกลางคืนด้วยแล้วก็บวกกับเราเป็นคนชอบเล่นดนตรีแล้วเขามาชวนแล้วก็ไปแบบแหมได้โอกาสคือเป็นวงที่เราประทับใจด้วย
อ่า เราเป็นแฟนคลับลาบานูน
อ๋อ
ใช่
อยู่แล้วอ๋อโอเค
นี่พี่แล้วแบบ
สักเพลงสักเพลง
โอ้โห
หมายถึงว่า
พอพอพอ
หมายถึงตีหมายถึงตี
อ๋อ
อ๋อ
แล้วคุณกลับมาทำอีกครั้งคุณคุณความรู้สึกเดิมกลับมาไหม
ผมผมรู้สึกแบบ แบบสนุก แต่ก็เลยนั่งตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะเราทำเพื่ออะไรวะ ปกติอ่ะเวลาอยู่ในรถอะไรเงี้ย คิดดูแบบอ่ะมือเบสผมนั่ง FaceTime กับลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
หุยทุกคนเสียสละถึงขนาดนั้นเลยเนี่ยอยู่
อ่า
ก็เลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เอาวะ นั่งเปิดใจกัน คือ ลาบานูนเป็นของทุกคนอะไรเงี้ยอยู่ทุกคนมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเฮ้ยมาจากการเสียสละหมดเลยอะไรเงี้ยอยู่แล้วก็ทุกคนว่าโอเคนี่คือสิ่งที่ที่เรารู้จัก รู้จักก่อนนะนี่คือเรารู้จักลาบานูนก่อน เราอยู่กับลาบานูนตั้งแต่อยู่ม หก เราเล่นดนตรี
รู้จักกับลาบานูนก่อนก่อนมะอีก
ก่อนมาอีกอะไรเงี้ยอยู่
มะคือภรรยา
อ่า
นี่ครับมันก็เลยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราพร้อมที่จะลุยกัน
คือมะมาทีหลังนี่พวกนี้มาก่อน
อ๋อ
ใช่
อยู่ใช่ไหมนั้น
ใช่ครับผม
อ้าว ใช่แล้วล่ะ ใช่แน่เลย
ไง
ใช่แน่เลยบ้านติดกันด้วย
ไม่คืออย่างนี้มันเหมือนก่อนหน้านี้คือพวกเราลาบานูนไม่มีอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องเข้าใจว่าพวกเราไม่มีอะไรเลย กำลังบอกตัวพวกเราอยู่เสมอว่าเอ๊ะ ตอนนี้คือเรา เรามาทำงานเลยนะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเราไม่ได้ต้องการโด่งดังเราไม่ได้ต้องการอะไรแล้วก็รู้สึกเอ๊ะเราเล่นดนตรีนี่คือมันเหมือนตอนนี้คือมันเฮ้ยนี่คือปากท้องของพวกเรา
แค่ต้องการทำงาน
นี่คือปากท้องของพวกเรานะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหลายคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองก็เอ๊ะเก่งก็ไม่เก่งมากรวยก็ไม่รวย
อยู่ อ่าอะไรเงี้ย
หนทางจะลำบากขนาดไหนเดี๋ยวฟังนี่ไม่ได้เก่งมากไม่ได้เรียนด้านดนตรี
ครับ
แล้วก็ยากจนด้วยใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ได้เลยครับ
ได้
ได้เลยนะ
พี่ได้เลย
ได้ข่าวลำบากมาก
เดี๋ยวไปฟังแต่ว่า
ค่ะ
ผมจะพาคุณไปที่ ย้อนกลับไปในอดีตของคุณ
ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ
มีตอนประกวดเลย
เดี๋ยวกลับไปดูแรงบันดาลใจที่เขาจะมอบให้กับเด็กๆแล้วก็เรื่องราวของวงลาบานูน
ค่ะ
ย้อนกลับไปในอดีตไม่แล้วจริงไหมคุณแบบว่าตังขึ้นรถเมล์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีตังกลับ
ไม่เหลือตังค์เลย
ไม่มีตังกลับก็
ในกระเป๋ามีเท่าไหร่
ไม่มีตังค์สักบาทก็เลยเดินกลับ
เยี่ยมมากน้อง
วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอ